นี่นะทุกคนก็เป็นตัวอย่างนะครับผมการวางศิลาฤกษ์นะทุกคน ที่วัดห้วยน้ำขาวนะครับทุกคนพิธีใหญ่มากนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่ทีมข่าวช่องวันเขาก็
ยี่สิบครับยี่สิบของคุณ
ได้จะกำลังจะโดนขึ้นนะครับ
อานนท์และครอบครัวและ ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดครัวลุงเปียบนะครับลำดับที่ยี่สิบเอ็ด
นี่ประมาณนี้นะทุกคน กำลังเตรียมวางศิลาฤกษ์กันนะทุกคน
ลำดับที่ สิบหกคุณสวัยคุณสมจิต ลำดับที่สิบเจ็ดคุณปรีเออคุณ เอ่อ พี วี เค นะครับบริษัท สิบสี่ครับสิบสี่มีมีมีหมายเลขสิบสี่อยู่ทางด้านโน้นเลยนะครับ
ด้านหน้านี่ก็จะเป็นพระสยามเทวาธิราชนะทุกคน
นำ
โอเคครับทุกคนไปแล้วครับ
เออท่านท่านใด
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Max พาทัวร์นะครับวันนี้แม็กก็จะมาพามาวางศิลาฤกษ์โบสถ์ของวัดห้วยน้ำขาวนะครับทุกคนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้แม็กก็ได้มาวางศิลาฤกษ์กับพ่อกับแม่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในกันเลยนะครับผมไปครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ไปครับทุกคนเข้าบริเวณด้านในงานครับผมนี่ก็เป็นบริเวณที่จอดรถนะครับผม บริเวณหน้าข้างวัดนะครับผม นี่ก็เป็นต้นโพใหญ่นะทุกคน ไปครับทุกคนงานบุญนะครับผมวันนี้แม็กพามางานบุญนะครับผม เราก็จะมาเจอบ้านลมนะครับทุกคน ตอนนี้ในงานเริ่มทำพิธีกันแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน เพลงก็จะดังหน่อยนะทุกคน ก็เป็นบริเวณร้านขายของของชาวบ้านนะครับทุกคน แล้วก็ต้นมะม่วงอกร่องนะครับดกมากนะทุกคน ที่วัดนะครับ นี่ครับ วัดห้วยน้ำขาวนี่เขาก็จะสร้างเยอะนะครับทุกคน นี่เราก็เดินเข้ามาในบริเวณด้านในวัดแล้วนะครับทุกคน นี่น้องๆหนูๆเขาก็ล้วงโป่งกันนะครับทุกคน
อะไรวะ โอ้ ถึงง่ายโค้งไปแล้ว
ไปเข้าไปด้านในครับทุกคน นี่ก็เป็นบริเวณโรงทานนะทุกคน ที่วัดนะครับ นี่ก็เป็นร้านของเล่นนะครับทุกคน ก็วันนี้แม็กก็เอาบรรยากาศ งานบุญมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ฝากช่องด้วยนะครับ Max พาทัวร์นะครับทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยนะครับทุกคน แม็กลงคลิปดีๆจะได้ แจ้งเตือนไปหน้าพี่ๆทุกคนนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณ งานด้านบนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินทางนี้ครับทุกคน โรงทานหอมมากเลยนะทุกคน มีเครื่องดื่ม มี อาหารต่างๆนะครับผม มีไอศกรีม ก็เป็นบรรยากาศนะครับ งานแบบบ้านๆนะครับผม วางศิลาฤกษ์นะครับผม โบสถ์นะครับผม วัดห้วยน้ำขาวนะครับผม จะมีร้านเสื้อผ้าร้านรองเท้านะครับทุกคน
ไม่ใช่ดิเขาเขาเรียนตัวให้กับแขก
ดูยาวๆนะครับพี่ๆทุกคนครับผม นี่ก็บูชาผีพายนะครับ บริเวณนี้นะครับทุกคนก็เป็นบริเวณปรามพิธีแล้วนะครับ สาธุครับ นี่นะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศนะครับทุกคน ย้อนแสงนิดนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับทุกคนได้บุญมากนะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบ พี่ๆเจ้าหน้าที่เขามาดูแลนะครับ แล้วก็นี่จะติดชายแดนเลยนะครับ พิธีด้านบนก็เริ่มแล้วนะครับทุกคน นี่ก็เป็นบริเวณนะครับผม ซุ้มโพเงินโพทองนะครับ แล้วก็ขายธูปเทียนดอกไม้นะครับ แล้วแต่ปัจจัยศรัทธานะครับทุกคน
เออเดี๋ยวแล้วยายจะหาเจอหรือ เดี๋ยวยายมา
ประมาณนี้นะครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนพิธีด้านบนนะครับทุกคน
เรียกกันเป็นคาถาคาถา ท่านทั้งหลายได้ร่วมบูชาต้นโพและตั้งจิตให้มั่น นึกถึงองค์พระสยามเทวาธิราช ขอจงเบิกทรัพย์ในดิน
นี่จะเป็นลูกนิมิตนะครับทุกคน
ใต้ดินบนดินบนพื้นพิภพในอากาศ ขอจงมาปรากฏแก่พุทธศาสนิกชน
นี่นะครับ
จงมาปรากฏแก่พระพุทธศาสนาเป็นอัศจรรย์ทันใจ
ทั้งหมดเก้าลูกนะทุกคนลูกนิมิต
เหมือนเมื่อสมัยพุทธกาลที่เราเศรษฐีทั้งเก้าได้
นี่ก็เป็นปรมิธีด้านบนนะครับทุกคน ก็
แม้ว่าแผ่นอิฐ ที่ปูรองพื้นพระมหาวิหารนั้นก็ทำด้วยเงินและทองคำหรือเพชรนิลจินดา
จะมีผู้ร่วมแสวงบุญนะครับ เยอะแยะมากมายนะทุกคนด้านในนะครับ
ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจ
นี่นะครับ
ระลึกถึงคุณพระสยามเทวาธิราชณ บัดนี้
พิธีใหญ่มากนะทุกคน
สยามังเทวา ธิราชา เทวา
ก็เป็นพิธีของพราหมณ์นะครับทุกคน
อิเทวา มหิน ทิกา เยยาทันทังโนราคันตุอโรคเยนะสุเข นะจา เอ เตนะสาสวัเทนะสวัติโหตุสัมปทา สยามังเทวานุภาเวนะ
ร่วมอนุโมทนาบุญกันทุกคนอธิษฐานจิตกันมาเยอะๆนะครับทุกคน
สยามเท วะเต ชะตา ทุกโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปันทวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันโตอเสสโต ชยสีทิธนังลา พังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยันตวา ตตาวตาจายุจาชีวสิทธิพระวัน ตุเต ข้าแต่พระสยามเทวาธิราชเป็นจอมเทวดายิ่งกว่าเทวดา ทั้งหลายจงมีมหิทธิฤทธิ์ขอจงอภิบาลรักษาประเทศไทยโดยให้ปราศจากโรคาพาธอุปัทวะอันตรายความพินาศทั้งหลายขอให้ประเทศไทยมีความร่มเย็นเป็นสุขโดยประการทั้งปวงด้วยอำนาจสัจวาจาที่อ้างถึงพระสยามเทวาธิราชนี้ขอจงประทานความสุขสวัสดีจงบังเกิดแก่ประเทศไทยโดยประการทั้งปวงด้วยอานุภาพพระสยามเทวาธิราชและเดชพระสยามเทวาธิราช ขอจงกำจัดทุกโศกโรคภัยเวรความโศกศัตรูอุปัทวะและอันตรายมีชัยน้อยให้พินาศไปโดยไม่เหลือขอชัยชนะความสำเร็จแห่งกิจการงานพระลาภความสวัสดีความโชคดีมีชัยความสุขกำลังสีอายุวันนะ โภคสมบัติความเจริญและยศมีอายุยืนตลอดหนึ่งร้อยปีขึ้นไป มีความสำเร็จในกิจการงานในความเป็นอยู่ขอจงบังเกิดแก่ปวงพุทธศาสนิกชนและพระพุทธศาสนาจงสุขทุกประการ
ดูยาวๆนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในพิธีนะครับวางศิลาฤกษ์นะครับผม
เทอญ ท่านทั้งหลายสาธุรับพรพระสยามเทวาธิราชสามครั้ง
สาธุนะครับ
สาธุ สาธุ สา ธุ
ร่วมรับพรรับบุญด้วยกันนะครับทุกคน
โอมนมัสสาภิปติงข้าแต่พระศรีติปิติสิสุทรตนางสาธิคุณอดุลยเทพมหิทิมเหสวราธิบดีบรมประเมศรสาพระวัตริธรรมรงสาและเอกอัครวชิรหาวัชรินปินตุภาธิปยเทวราชและอมรนิวาเทพเทวาทรงรักษาสัพพดาพิเลิกในภูมิโลกนี้
ฝากช่องด้วยนะครับแม็กพาทัวร์นะครับทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ประการบัดนี้ข้าพระเจ้าจะกระทำปรีกรรมบูชายาพิธีตามคติประเพณี บรรณวิสัยจารีโบราณขเดชานุภาพพินิหารสาพามนาธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิกิจในพิธีโดยอิสรานุภาพจึงขอพรท้าวสหัสนายเทวดา บรมราชอิสระโกสาขอพรพระอิศวรมเหสุรีศรีบรมอิสนาธิปไตยไกรราชขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาราธิปรวิสิทธิ์ขอพรเทพเรื่องฤทธิ์ทิพยสถานโทอมรขันธมนจักรวาลภูมิภพไกรวานสัพพะเกาะระมอขวังรันเนโลภาระดาวารีสิงห์ชนราดำเนินหนหาวสถานวิมานมาตมรทิพยเทวาสัมนาขอพรเทพสุรารักอันศักดิ์สิทธิ์สัพพเดชาทรงเทวกรุณาเชิญชวนอภิบาลบำรุงรักษา พุทธศาสนาและประเทศชาติสยามไทยขอเดชะคุณพระรัตนตรัยจงประสิทธิประสาทพระพรชัยมงคล ให้สมบูรณ์พูนผลจงบังเกิดมีทุกประการเทินชัยยา ชัย ยาอาโรหริเทวังชัยยา รัมมาทาตระทังอุริยันจันทิมาโอจเทวาปัตวีจเตโทตโยวาคมา วารุณาเทวาโทโมจยตาสหเมตตากรุณากายิกาอารักขเทวา ยะสัตติโนนมัสสามาสวัสดิโห ตุ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจถวาย
โอเคนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็นี่ เราพิธีนะครับทุกคน
ตั้งนะโมคุณ
นี่ครับที่เรา
สามจบ แล้วว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
อภิวาเทมิ
อภิวา
นะโมเม
นะโม
พรหมานังเทวานัง
เทวา
พระสยามเทวานัง
พระสยามเทวา
สการะวันทนัง
สการะวันทนัง
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สา รีนัง
สาลีนัง
โภ ชนานัง
โภชนานัง
กังวรัง
พุทธกังวรัง
ทัง
อิทัง
ทุปกรณัง
ทุป
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
สา ธุกัง
สาธุกัง
เต ปิตัง
เตปิตัง
พรมานัง
พรหมานัง
อินทริยัง
อินทริยัง
เท วตานัง
เทวตานัง
ภูมิเทวา
ภูมิเทวา
เทวตา
สัสเทวตา
บาลีชัยมังคลา อาคันตุกะเทวตา มุนีวระวัจนัง
วัจนัง
สุอาจาริยัง อาจาริยเทวา วิทามาตา อนุรักขันตุอโรคเยนะ สุเขนะจาข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะ เครื่องบวงสรวงทั้งปวงนี้
ทั้งปวงนี้
น้อมบูชา
น้อมบูชา
คุณพระรัตนตรัย พรหมเทพเทวา
เทพเทวา
พระสยามเทวาเทราช พระหลักเมือง
พระหลักเมือง
พระคลังมหาสมบัติ พระเชื่อเมือง พระทรงเมือง พระปานชัยศรี เจ้าพ่อหอกรอง เจ้าพ่อเจตคุปมหาเทพเทวา อันสถิตรักษา สยามประเทศคุ้มครองดวงชะตาประเทศไทยตลอดถึง
ตลอดถึง
อดีตดวงวิญญาณ
ปัญญา
แห่งบรรพบุรุษวีรชนอันหาญกล้าแห่งทุ่งลาดหญ้าเมืองกาญจนบุรี
เมืองกาญจนบุรี
ตลอดถึงทวยเทพเทวาในมงคลจักรวาล
ทั้งคนจักรวาล
แลบัดนี้
แต่บัดนี้
ขออัญเชิญทุกท่าน
ขอเชิญทุกท่าน
ได้มารับ
ได้มารับ
เครื่องสักการะ
สักการะ
เครื่องบวงสรวง
เครื่องบวงสรวง
ทั้งปวงนี้
ทั้งปวงนี้
พร้อมด้วยบุญทาน
พร้อมด้วยบุญทาน
การกุศล
ทานกุศล
การรักษาศีลเจริญภาวนา
ทานรักษาศีล เจริญภาวนา
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
แห่งประเทศไทย
แห่งประเทศไทย
ตลอดถึงพุทธศาสนา
ตลอดถึงพุทธศาสนา
และพุทธศาสนิกชน
และพุทธศาสนิกชน
ปวงข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ให้เจริญ
ให้เจริญ
ด้วยลาภยศ
เวลายศ
สักการะ
สักการะ
ตลอดถึง
ตลอดถึง
อายุ
อายุ
วรรณะ
วรรณะ
สุขะ
สุขะ
พละ
พละ
ปฏิภาณ
ปฏิภาณ
ธนสารสมบัติ
ธนสารสมบัติ
จงสุขทุกประการเท
สู่สุภการเทินสาธุ
ิญ ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจ หลับตา แล้วอธิษฐาน ด้วยคำอธิษฐานที่อาจารย์จะได้นำท่านทั้งหลายได้กล่าวคำอธิษฐานท่านจงหลับตาแล้วนึกอธิษฐานตามนะครับ อิมังสัจวาจังอธิษฐานมิทุติยัมปิอิมังสัจวาจังอธิษฐานมิตติยัมปิอิมังสัจวาจังอธิษฐานมิพุทธังปัสสะสิงหานาถังวาจังประสิทธิธัมมังปัสสะสิงหานาถังวาจังประสิทธิสังฆังปัสสะสิงหานาถังวาจังประสิทธิ ขอตั้งจิตอธิษฐานแทนพุทธศาสนิกชนดังนี้ ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในภารกิจหน้าที่การงานขอให้ท่านทั้งหลายก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้โดยง่าย ขอให้คิดสิ่งใดที่เป็นกุศลจงสมหวังดังปรารถนาอย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์ ขอท่านทั้งหลายจงอย่าได้ทำบาปอกุศลทั้งปวงขอให้ได้ทรัพย์สมบัติมาอย่างง่ายดายโดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยขอให้ร่ำรวยได้อย่างสมใจนึกมีโชคลาภเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใจ ลาภสักการะทั้งหลายจงมาบังเกิดขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนทั้งยามหลับและยามตื่นให้ได้เป็นเจ้านายแห่งทรัพย์สมบัติเพื่อใช้ทรัพย์นั้นเพื่อสร้างบุญบารมีทำนุบำรุงรักษาพระพุทธศาสนา ดูแลบิดามารดาบุตรธิดาญาติสนิทมิตรสหายเพื่อกำจัดความตระหนี่ในใจ หากว่าข้าพเจ้าทั้งหลายยังไม่เข้าถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใด เมื่อข้าพเจ้าได้ตายไปจากชาตินี้แล้วขอให้ได้ไปเกิดในภพพระพุทธศาสนา ได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิมีศรัทธามีทรัพย์สมบัติในการดำรงชีวิตขอให้ครอบครัวนั้นจงอยู่เย็นเป็นสุขเมื่อข้าพเจ้าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใด ให้มีบุญคุ้มครองปกป้องดูแลรักษาให้รอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุและเพศภัยพยันตรายอุปัทวภัยอันตรายทั้งปวงราชภัยโจรภัยอัคคีภัยวาตภัยภัยร้ายใดๆอุบัติภัยโรคภัยทั้งหลายที่ได้บังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าขอคำอธิษฐานนี้จงบังเกิดขึ้นเป็นคำศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานที่จิตตั้งใจ ขอเดชะคุณพระรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชพรหมเทพเทวาได้โปรดอภิบาลรักษาปวงข้าพระเจ้าทั้งหลายขอคำอธิษฐานนี้จงบังเกิดความสำเร็จสำเร็จแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าณกาลบัดนี้เทอญ
ก็ประมาณนี้นะทุกคน งานวางศิลาฤกษ์นะครับผมโบสถ์ของวัด ห้วยน้ำขาวนะครับทุกคน อนุโมทนาบุญรับพรกันนะทุกคน สา
ขอท่านทั้งหลายตั้งใจรับพร
สาธุสาธุ
สัพพทุกขาวินาศสันติสัพพพยาวินาศสันติสัพพโรคาวินาศสันติพุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทรเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะทิวาตปฏิอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนโทคดีโยตปฏิทายีตปฏิธรรมโนวัฏสมมโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาเอเตนะสัจวัชเชนะสวัสดิโหตุสัพพทาสิทธิกิจจังกิจจานุกิจใดที่ตั้งใจก่อสร้างจงเสร็จสมอย่าค้างข้องขัดแรงงานเลยนะ สิทธิกรรมังการใดตั้งพดุงบำรุงจงอย่าช้าอย่าเลิกอย่าโรยล้าสิทธิได้ปานเทนาสิทธิอาริยะตถาคโตพระสันเพชรประเดชมานมอดแล้วขันใดปลอดภัยแผ้วขาดแล้วพ้นภัยผ่านฉะนั้นแลนาสิทธิเตโช ชโยนิจังเดชอำนาจทั้งของอริปองผ่อนร้าวมีชัยชนะทุกด้าวนิราชล้างภัยลีและนาสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพะราทุกสิ่งสรรจงนิรันดร์หลังล้นดุจนาทีทานพ้นอย่ารู้ขาดสูญเลยนาสัพพะสิทธิพระวันตุเต ขอสัพพะพรจงประสิทธิแด่สยามประเทศประเทศไทยและพุทธศาสนิกชนผู้มีศรัทธาทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้และพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนจงได้รับพระพรชัยอันคำค่าพร้อมพร่ำถวายและมอบให้ชนีเทินโอมพุทโธเศรษโธเตโรกัตมิงพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดบุญบารมีเปิดฟ้า เปิดแผ่นดินเปิดมหาสมุทรให้สว่างไสวเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเศรษฐีให้สว่างไสวโชติช่วงชัชวาลพุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกธัมมังอาราธนานังพระธรรมเจ้าเปิดโลกสังฆังอาราธนานังพระสังฆเจ้าเปิดโลกพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูสหัสเนโตเทวิโททิปจักขุงวิโสทยิอิตาวิติพุทธสังงีโรกวิโทนะโมพุทธายะนะเปิดฟ้าโมเปิดแผ่นดินพุทธเปิดสายสิญจน์สมุทรคงคาทาเปิดป่าหิมพานต์อย่าเปิดรอบจักรวาลทั้งสามโลกจะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะพันธะจาระกสานะมะอาอุณจารีติติปิโสภะคะวาโลกเทพเทวาธรรมายเปิดหูเปิดตาเปิดเจตนาทั้งหกเปิดรูปเปิดนามเปิดรูปขันธ์ทั้งห้าเปิดธาตุทั้งสี่เปิดอินทรีย์ทวารอาการสามสิบสองเปิดทานศีลภาวนาเปิดครูบาอาจารย์ผู้มีคุณเปิดบุญกุศลอันมากเปิดขุมทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลเปิดสารพัดการแก่แหวนเงินทองเปิดได้เปิดดีเปิดธุรกิจการงานเปิดการค้าการขายของท่านทั้งหลายให้ได้โชคได้ลาภเปิดอำนาจวาสนาการแบ่งเปิดตำแหน่งยศศักดิ์บรรดามีเปิดสติปัญญาเปิดบุญบารมีเปิดสัพพะสิริมงคลเปิดลาภผลทุนทวีท่านทั้งหลายที่มาในวันนี้จงได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญหนุนดวงชะตาท่านทั้งหลายให้มีอายุดีอามั่นยืนยาวให้เข้าถึงแสงส่องธรรมอันประเสริฐเปิดเห็นทางอันล้ำเลิศคือทางสวรรค์กับนฤพานจงบังเกิดแต่ความสำเร็จทุกประการสิทธาบันทุสิทธาบันทุสิทธาบันทุอิทัง
เป่าสั่งนะทุกคน
รังเอตัสมิงรัตนัตยตมิงสัมมาสาธนเจตโสปริเทโพทั้งปวงดังกล่าวมานี้จงพันสำเร็จจงพันสำเร็จแก่พุทธศาสนิกชนและการก่อสร้างอุโบสถวัดบ้านห้วยน้ำขาวขอให้สำเร็จในจากพันทันใจมีโชคมีลาภสักการะทั้งหลายจงหลั่งไหลมาสู่ณสถานที่นี้ขอการตั้งกิจมงคลในครั้งนี้จงบังเกิดเป็นผลดีจงทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญนะทุกคน
บัดนี้ได้ขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติได้ตั้งจิตอธิษฐานโปรยข้าวตอกดอกไม้
โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นบางช่วงของพิธีการครับ
เพื่ออธิษฐานคำมนต์ให้มันเกิดความสำเร็จสำเร็จจงทุกประการขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
แต่ช่วงที่แม็กถ่ายนี่คือเป็นช่วงที่บุญเยอะที่สุดนะครับทุกคน
เจ้าวาดด้านหน้า และนะ
นี่นะครับทุกคน ก็เป็นบริเวณนะครับทุกคน
นะ อ่อน
ท่านใดมีปัจจัยก็ส่งได้ตลอดนะครับตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะครับ
นี่นะครับก็เป็น
อิติปารมิตาสิงสาอิสโกมาชตาอิติโตชิตลุปัตโตอิติโสเตนะโมปรณียเมตตังสตาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอิตังอุตังชยนารีจักรวัติมหาราชานโมโตโรมติทิตังนะเจระโส
พระสยามเทวาธิราชนะครับทุกคน เราได้ร่วมกันทำบุญนะครับ
ทัสสะทัสหายถามสาโมโตกิตังพระเทเอหิปุตังสาอุปจติธรรมมนุญา
ก็แม็กก็บรรยากาศมาฝากประมาณนี้นะทุกคนก็ฝากช่องด้วยนะครับ Max พาทัวร์นะทุกคน ก็จะมีท่านผู้ว่า แล้วก็ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ได้มาร่วมกัน
สพเพจนาโสจนาสพเพทิสาสมาคตาปารโภจนา
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Max พาทัวร์ด้วยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับงานนะครับผมแม็กก็จะขอปิดงานเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็เป็นการวางศิลาฤกษ์โบสถ์ของวัดห้วยน้ำขาวนะครับ ทุกคน จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม
มหาปุญโญ
ไปแล้วทุกคนเอาบุญมาฝากนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน
เวระทโยเวระโกนายังเวระหิงสาเวระราศีเวระมาสาเวระอิทิโย พุทธะมานีมามะพุทธะ สวะโหสัมปติขามิเพ่งเพ่งพาปาหาหา
ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย